สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ดังนั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC นะคะ ซึ่งมีมุม B เป็นมุมฉาก ตรงลูกศรสีเหลืองนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง AC ค่ะ เราจะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ แล้วก็ลูกศรสีน้ำเงินนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง BC เราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ จะเป็นด้านที่ยาวที่สุดค่ะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC นะคะ ที่มีมุม B เป็นมุมฉาก เราจะกำหนดให้ A เล็กและ B เล็กนะคะ แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉาก และ C เล็กนะคะ จะแทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ซึ่งเรานะคะจะได้ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC นั่นก็คือ C ยกกำลังสองจะเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ นั่นก็คือ c ยกกำลังสองจะเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นเราจะมาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้นะคะได้มายังไง นั่นก็คือนักคณิตศาสตร์นะคะที่ชื่อว่าพีทาโกรัสได้ค้นพบว่าหากเราสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ บนความยาวของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้าน แล้วนำพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองด้านนี้นะคะมารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเมื่อเรานำพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน A มาบวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน B แล้วนะคะ จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน C นั่นเองค่ะเรามาดูกันนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน A จะเท่ากับ 20.31 และพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน B เท่ากับ 37.62 และพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน C นะคะ จะเท่ากับ 57.93 ค่ะ ดังนั้นเมื่อเรานำพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน A มาบวกกับด้าน B แล้วนะคะ จะเท่ากับ 57.93 ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน C นะคะ จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน A บวกกับด้าน B นั่นเองค่ะ สมมุติว่าครูเปลี่ยนแปลงความยาวของด้าน A กับด้าน B นะคะ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน C กับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน A บวกกับด้าน B เนี่ยยังเท่ากันอยู่ สมมุติว่าครูเปลี่ยนแปลงความยาวด้าน C นะคะ เราก็ยังจะเห็นได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน C เนี่ยก็ยังจะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน A บวก B อยู่นั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทราบถึงความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไปแล้วนะคะ เราจะได้ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองค่ะ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้นะคะ จะสามารถนำไปหาความยาวของด้านที่เราไม่ทราบได้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะสำหรับรูปที่ 1 นะคะ เราจะเห็นได้ว่า เราทราบว่าความยาวด้าน A เท่ากับ 3 B เท่ากับ 4 ดังนั้น A ยกกำลังสองนะคะ จะได้เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ B ยกกำลังสองนะคะ เราทราบว่า B เท่ากับ 4 ดังนั้น B ยกกำลังสองเท่ากับ 16 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำ A ยกกำลังสองมาบวกกับ B ยกกำลังสองนะคะ จะได้เท่ากับ 25 นั่นเองค่ะ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ นั่นก็คือ c ยกกำลังสองจะเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองค่ะ ดังนั้น c ยกกำลังสองของเราเท่ากับ 25 ค่ะ ดังนั้น c ตัวเดียวนะคะ ก็จะเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมารูปที่ 2 นะคะ เราทราบว่า b ของเรานะคะ ยาวเท่ากับ 8 และ c ของเรายาวเท่ากับ 10 ค่ะ ดังนั้น b ยกกำลังสองก็คือ 8 ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ 64 ค่ะ และ c ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ 100 ค่ะ ดังนั้นจากความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ นั่นก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ดังนั้น a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองจะเท่ากับ 100 นั่นเองค่ะ ดังนั้น a ยกกำลังสองของเราก็จะเท่ากับ 36 นั่นเองค่ะ ดังนั้น a ตัวเดียวจะเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อมารูปที่ 3 นะคะ a ของเรายาวเท่ากับ 5 และ c ของเรายาวเท่ากับ 13 ค่ะ ดังนั้น a ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ 25 ค่ะ และ c ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ 169 นั่นเองค่ะ จากความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ นั่นก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ดังนั้นก็จะเท่ากับ 169 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่า b ยกกำลังสองของเรานะคะ เท่ากับ 144 ค่ะ ดังนั้น b ตัวเดียวก็จะเท่ากับ 12 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวอย่างที่ 2 ข้อที่ 1 นะคะสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาความยาวของด้าน x วิธีทำนะคะจากสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นก็คือ c ยกกำลังสองจะเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองดังนั้นเราจะได้ว่า c ของเรานั่นก็คือ x นั่นเองค่ะ ดังนั้น x กำลังสองก็จะเท่ากับ a ของเราคือ 20 ก็จะได้เป็น 20 ยกกำลังสอง บวกกับ b b คือ 21 นะคะดังนั้นก็จะได้เป็น 21 ยกกำลังสองค่ะ ดังนั้น x กำลังสองก็จะเท่ากับ 400 บวกกับ 441 ค่ะ ดังนั้น x ยกกำลังสองนะคะก็จะเท่ากับ 841 ค่ะ ดังนั้น x ตัวเดียวก็จะเท่ากับ 29 ค่ะดังนั้นเราจะตอบได้ว่า x มีความยาวเท่ากับ 29 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาความยาวของด้าน y วิธีทำนะคะจากสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัส c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองค่ะดังนั้นเราจะได้เป็น c ของเราคือ 15 ดังนั้นจะได้เป็น 15 ยกกำลังสองเท่ากับ a ของเราคือ y y กำลังสองนะคะบวกกับ b b คือ 12 ดังนั้นจะได้เป็น 12 ยกกำลังสอง ต่อมานะคะ15กำลังสองก็จะได้เป็น 225 เท่ากับ y กำลังสองบวกกับ 144 ต่อมานะคะ y กำลังสองของเราก็จะเท่ากับ 225 ลบกับ 144 ดังนั้น y กำลังสองเท่ากับ 81 y เดียวก็จะเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะดังนั้น เราจะตอบได้ว่า y มีความยาวเท่ากับ 9 หน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่อยากจะทบทวนเนื้อหาสามารถกดย้อนดูคลิปได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ